คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตครับพอดแคสต์คาทอลิกนะครับที่เป็นเพื่อนร่วมทางกับพวกท่านทุกๆคนที่รับฟังกันอยู่นะครับหรือจะมาฟังย้อนหลังแล้วก็ค่อยๆเก็บรวบรวมเรื่องราวที่เป็นสาระประโยชน์รวมทั้งความรู้นะครับของคริสตศาสนาเอาไว้ในหัวจิตหัวใจของท่านเพื่อว่าจะได้ มีทั้งความรู้มีทั้งความเชื่อแล้วก็มีทั้งความรักด้วยครับในช่วงที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะครับเป็นหกตอนที่เราพูดถึงพระสปาเลโอที่สิบสี่ผู้ปรารถนาจะสร้างสะพานแห่งสันตินะครับในวันที่แปดพฤษภาคมจนมาถึงวันที่สิบแปดพฤษภาคมและวันนี้นะครับเราจะบอกถึงเรื่องราวนะครับบอกเล่าเรื่องราวของตอนที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดครับถือว่าตอนที่หกของเรื่องราวของสมเด็จพระสันตะปาในประเด็นของความหวังที่จะสร้างสะพานแห่งสันตินะครับโดยยึดโยงเหตุการณ์ที่สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งนั่นก็คือเหตุการณ์การเริ่มต้นสมณสมัยของสมเด็จพระสันตะปาเลโอที่สิบสี่โดยพระศาสนาจักรไทยพร้อมเพรียงครับร่วมทำมิสานะครับแล้วก็เชิญชวนพี่น้องที่นับถือความเชื่อต่างกันนะครับแต่เป็นผู้นำศาสนาแล้วก็เป็นบรรดาทูตานุทูตต่างๆครับเข้ามาร่วมพิธีกันนะครับในวันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนายนครับเวลา ห้าโมงนะครับที่อัศวิหารอัสสัมชัญครับสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยก็ประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณวันนั้นเองเป็นโอกาสสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์นะครับแล้วจึงถือเป็นโอกาสที่สำคัญครับเพราะว่าก็เป็นการเริ่มสมณสมัยของสมเด็จพระปาเลโอที่สิบสี่นะครับแต่ว่าเป็นการเฉลิมฉลองเป็นมิสาขอบพระคุณในระดับท้องถิ่นนะครับซึ่งในวันนั้นเองครับพระคาร์ดินัลฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์โกวิทวานิชนะครับพระอัครสังฆราชกิตติคุณของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพก็เป็นประธานนะครับนอกจากนั้นยังมีพระอัครสังฆราชฟรังซิสเซเวียวีระอาภรณ์รัตน์นะครับท่านยังเป็นประธานสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็สมณทูตครับพระอัครสังฆราชปีเตอร์ไบรอันเวลนะครับเอกอัคร สมณทูตนครรัฐวาติกันประจำประเทศไทยนะครับรวมด้วยพระสังฆราชวีระเดชใจเสรีนะครับท่านเป็นรองประธานสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยแล้วก็เป็นอัครสังฆราชแห่งอัครสังมณฑลท่าแร่หนองแสงนะครับนอกจากนั้นก็มีบรรดาพระสังฆราชพระสงฆ์แล้วก็สบุตรนะครับก็มาร่วมงานกันครับเป็นต้นมิสานะครับในวันนั้นเองนะครับพระคาร์ดินัลฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์เป็นประธานท่านก็พูดถึงเหตุการณ์ที่สำคัญครับโดยเชิญพวกเราทุกคนร่วมใจอธิษฐานภาวนา วอนขอพระพรจากพระเป็นเจ้าเพื่อพันธกิจอันสำคัญยิ่งของพระองค์ท่านพระพรที่เราทุกคนและผู้ที่มีน้ำใจดีนะครับ ก็จะได้ส่งต่อให้กับพันธกิจของสมเด็จพระสันตะปาเลโอที่สิบสี่ที่ จะนำความดีนะครับจะนำพระวาจาจะนำพระพรของพระมาสู่พวกเราทุกคนในวันนั้นพระคาร์ดินัลเกรียงศักดิ์เนี่ยครับท่านก็เดินทางไป เลือกตั้งสมเด็จพระสันตะปาด้วยนะครับท่านก็เลยได้แบ่งปันเรื่องราวของสมเด็จพระสันตะปาทั้งสองพระองค์นะครับความว่าพระสันตะปาฟรังซิสและสมเด็จพระสันตะปาเลโอที่สิบสี่ประมุของค์ปัจจุบันใครจะนึกว่าวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนวันรุ่งขึ้นจากการฉลองปัสกาอันเป็นวันฉลองการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูคริสต์เจ้าสมเด็จพระสันตะปาฟรังซิสจะจากพวกเราไปสู่อ้อมกอดของพระบิดา ในวันอาทิตย์ปัสกาเป็นครั้งแรกภายหลังจากการประชวรหนักของพระองค์ท่านสมเด็จพระสันตะปาฟรังซิสได้เสด็จออกณพระบัญชรนะครับในวันนั้นก็จะมีเหตุการณ์ที่พวกเราจดจำได้นะครับซึ่งพระองค์ก็ออกมานะครับแล้วก็พระองค์ก็ประทานพระพรแก่ชาวโรมนะครับพระองค์ก็ นั่งรถอะไรต่างๆแล้วก็ตรงเป็นเหตุการณ์สุดท้ายนะครับที่พวกเราได้พบเห็นพระองค์ท่านจริงๆแล้วจะสามารถบอกได้ว่าพระองค์ก็ออกมาอำลาเราเหมือนกันนะครับแน่นอนว่านำความเศร้าโศกมาสู่เราทุกคนแล้วก็มันก็เป็นเหตุการณ์ที่เป็นภาพซ้ำนะครับเพราะพระเยซูเจ้าก็ จากไปและบุญเปโตรก็เศร้าโศกเสียใจเช่นเดียวกันแต่พระองค์ทรงตรัสก่อนสิ้นพระชนม์ว่าสำเร็จสมบูรณ์แล้วนะครับพระสันตะปาฟรังซิสได้ทรงทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จสมบูรณ์แล้วนะครับแล้วก็เข้าสู่อ้อมกอดของพระเป็นเจ้านะครับแล้วในสวรรค์ เราก็เชื่อว่าท่านอยู่ที่นั่นนะครับสิ่งเหล่านี้เองนะครับก็สร้างความบรรเทาใจให้กับพวกเราทุกคนแม้ว่าพระองค์จะจากไปนะครับตลอดสิบสองปีแห่งสมณะสมัยของพระองค์แล้วก็ช่วงปีศักดิ์สิทธิ์แห่งความหวังเนี่ยพระองค์ก็ได้จัดเตรียมไว้นะครับรองรับให้กับผู้สืบสานเป็นประเด็นที่ผมเคยแบ่งปันไว้เหมือนกันนะครับว่าปีศักดิ์สิทธิ์นี่จะเป็นปีที่เรา ได้มีโอกาสทบทวน แล้วเราก็จะพบว่าในปีศักดิ์สิทธิ์ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยครับ เรามีสมเด็จพระสันตะปาปาถึง สอง พระองค์เลยทีเดียวนะครับ ที่อยู่ในเหตุการณ์สำคัญนี้นะครับ ในการเลือกตั้งพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยครับ พระคาร์ดินัล หนึ่งร้อยสามสิบสาม ท่านก็รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ การเลือกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่แสดงว่าพระคาร์ดินัลก็แบ่งปันจากประสบการณ์ตรงนะครับ ท่านก็บอกว่ามันก็ต้องผ่านการสวดภาวนานะครับ เวลาที่ไต่ตองถึงความจริงที่เกิดขึ้น ก็มีความท้าทายของโลกปัจจุบันมากมายนะครับ รวมทั้งความพร้อม สิ่งที่จะต้องพึงพัฒนาปรับตัว มีการปรับปรุงแก้ไขพระศาสนาจากคาทอลิกนะครับ ก็ปรึกษาหารือกัน แล้วก็มีประเด็นต่างๆที่มากมายน่าสนใจ การจะเลือกใครขึ้นเป็นผู้ที่สืบทอดตำแหน่งเนี่ยครับ ก็คงไม่ง่ายนะครับ เป็นต้นจะต้องเปิดรับฟังพระสุเสียงของพระจิตเจ้านะครับ ในช่วงการประชุมใหญ่เตรียมการเลือกตั้งพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ ก่อนที่จะมีการประชุมคอนเกรสจริงๆแล้ว ก็ต้องจริงจังเคร่งครัดรอบคอบในธรรมประเพณีนะครับ กระบวนการเลือกตั้งพระสันตะปาปาองค์แรกเราก็ได้รับได้สมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ ซึ่งได้พระนามนะครับว่าเลโอที่สิบสี่ ก็แน่นอนนะครับ ก็ต้องต่อจากเลโอที่สิบสามนะครับ เมื่อประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่แล้ว ซึ่งยุคนั้นท่านได้ออกคำสอนด้านสังคมเป็นครั้งแรกครับ ชื่อว่าเรรุมโนวารุม การฟื้นฟูพันธกิจในด้านสังคมขึ้นมาใหม่ในช่วงที่โลกกำลังประสบปัญหาจากการปฏิวัติอุตสาหกรรม มีการได้รับการเอารัดเอาเปรียบสำหรับประเทศไทย ประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าพระคุณเจ้าก็เล่าว่าในประเทศไทยเนี่ยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินไปเฝ้า แล้วก็เป็นการเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรกนะครับ ส่วนสมเด็จพระสันตะปาปาองค์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เหตุผลที่เลือกพระนามนี้ก็เพราะว่าปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอย่างรวดเร็ว ส่งผลอย่างรุนแรงในทางสร้างสรรค์และก็อันตราย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ เศรษฐกิจนะครับ สงคราม กระจายทั่วไปหมด การคอร์รัปชัน ธุรกิจราชการสภาพแวดล้อมโลกร้อนนะครับ บรรดาพระคาร์ดินัลทุกองค์ ที่สุดก็มีความยินดีอย่างยิ่งเมื่อ พบว่าพระสันตะปาปาที่ได้รับการเลือกนั้นเป็นพระสันตะปาปาเลโอที่สิบสี่ เสียงปรบมือก็กึกก้องเป็นเวลานานนะครับ และก็ได้เข้าแถวตามลำดับขั้นเพื่อจุมพิตพระองค์เพื่อร่วมชื่นชมยินดี ส่วนตัวเลยครับสำหรับประเทศไทยเนี่ยคุณเจ้าก็บอกว่าในนามของคริสตชนคาทอลิกไทยทุกคน พวกเราจะอธิษฐานภาวนาเพื่อพระองค์ท่าน พร้อมจะร่วมมือกับพระองค์ท่าน และขอพระองค์ได้โปรดอวยพรแก่ประเทศไทยของเราด้วย คุณเจ้าเล่าว่าสำหรับพ่อเองณขณะนั้นก็ได้สัมผัสประสบการณ์การเป็นพระศาสนาจักรสากลนะครับ ที่พระองค์ทรงประสานทุกคนจากรอบโลกนะครับ จากทั่วโลกให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ พระคาร์ดินัลของเราก็รู้สึกประทับใจนะครับ ในช่วงเวลาอึดใจนั้น ก็ทำให้รู้สึกว่า พระองค์ท่านทำสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยพระดำรัสสองคำ คือความรักเมตตาและความเป็นหนึ่งเดียวกันนี่คือเรื่องราวของ สิ่งที่เริ่มต้นสมณสมัยของพระองค์ท่านใน มุมมองของคริสตชนและในส่วนของพระศาสนาจักรไทยนะครับหลังจากนั้นพอจะจบมิสาเนี่ยครับสมณทูตก็ได้กล่าวนะครับพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียวีระอาภรณ์รัตน์นะครับประธานประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยแล้วก็พระสังฆราชแห่งสังฆมณฑลกรุงเทพก็ได้กล่าวไว้เหมือนกันว่าพระศาสนาจักรคาทอลิกในประเทศไทยขอขอบพระคุณพระเจ้านะครับ ที่พระองค์ได้ทรงได้รับเลือกนะครับเป็นพระสันตะปาองค์ที่สองร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็แน่นอนนะครับก็พูดถึงสิ่งที่ ซ้ำๆกันแต่พระคุณเจ้าวีระนะครับก็ได้ตอกย้ำว่าวันแรกที่ได้ทรงรับเลือกเนี่ยพระองค์ตรัสด้วยความเมตตาว่าขอสันติภาพจงสถิตอยู่กับท่านครอบครัวของท่านและทุกคน มนุษยชาติปรารถนาให้พระศาสนาจักรเป็นสะพานเพื่อนำความรักของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าไปสู่มนุษย์ทุกคนในโลกของเราครับแน่นอนนั่นคือเรื่องราวความตั้งใจความปรารถนาดีและสิ่งต่างๆที่หลอมรวมเป็นวาระของพระองค์ที่พระองค์จะทรงเป็นสมเด็จพระสันตะปาองค์ปัจจุบันของเราเป็นประมุขของพระศาสนาจักรเป็นมโนธรรมของสังคมเป็นผู้นำสันติเป็นใดๆก็สุดแล้วแต่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าความร่วมมือของพวกเราทุกคนนะครับตลอดสัปดาห์อันยาวนานทั้งหกสัปดาห์นั้นนะครับที่พวกเราได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระสันตะปาเลโอที่สิบสี่ผู้ปรารถนาจะสร้างสะพานแห่งสันตินะครับตั้งแต่ฉากเปิดของอาเบบุตปาแปมเรามีสมเด็จพระสันตะปาแล้วและทำไมพระองค์ถึงเลือกพระนามนี้ พาย้อนกลับไปครับอย่างเส้นทางที่สมเด็จพระสันตะปาทรงเลือกตั้งแต่เป็นเณรเป็นวัยรุ่นแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ตัดสินใจการเลือกเรื่องราวของคติพจน์นะครับเรื่องราวของโลโก้สัญลักษณ์หรือใดๆต่างๆที่หลอมรวมเป็นพระองค์ท่านและที่สุดท่านก็เข้าสู่บัลลังก์ของผู้รับใช้และเหล่าคริสตชนคนไทยก็ได้มีโอกาสชื่นชมยินดีในวาระที่สำคัญนี้ด้วยนะครับท่ามกลางพี่น้องที่นับถือศาสนาต่างไปแต่มีจิตใจและความตั้งใจเป็นหนึ่งเดียวกันที่จะก้าวเดินไปด้วยกันครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับสัปดาห์ถัดไป เรา คงพาท่านผู้ฟัง ไปเดินทางแล้วครับจะเดินทางอย่างไรที่ไหนอะไร คงต้องติดตามกันและเดินทางยาวๆเลยครับเพราะว่าปีศักดิ์สิทธิ์นะครับนอกจากรับพระคุณการุณทำตัวให้ศักดิ์สิทธิ์แล้วยังเปิดโอกาสให้เราได้แสวงบุญครับเมื่อเราแสวงบุญเราก็จะเจอบุญนั่นแหละครับแต่บุญนั้นคืออะไรเราต้องสร้างกันเองเรียนรู้กันเองแล้วก็จับมือไปด้วยกันเพื่อสร้างบุญมีความสุขในหนทางแห่งความรักขององค์พระเจ้านะครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิต